สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับช่องฮ๊อดดี้ลำเพลิน Official นะครับ คลิปที่สองคลิปที่สองครับ โอเค บอกยังคุ้มเด้ <laughs> อ่า
ร้อนแดดร้อนแดดเดี๋ยวนะ
ครับตอนนี้บอส กับซอนะครับพ่อโจกับแม่นนท์นะครับ กำลังไป เจิมไปที่ละขั้นนะครับ โอ้ทางผลกับบลึกตึงตังกันอยู่นะครับทางผล เออ แจ๋ว ยูทูบเบอร์คู่กายนะครับ โอ้เบิ่งแดดพี่น้อง ครึ้มฝนพร้อมได้นี่กันเลย ทางผลเก่าเนี่ยเด้อทางผล ยังนี่ยังนี่ ยังนี่ ยอดการใส่แว่นเก็บทรงนะ บรรยากาศรอบๆคือว่าก็ แดดแน่แดดแน่จังหน่อยนะครับ คือว่ามีแดดแน่จังหน่อย โอ้ ร้านขอกร้านค้าจังหวะนี้ เนี่ยพี่น้อง ปาดปาดปาด รถคันนี้ก็ไม่นะครับรถคันนี้ก็ไม่ รถคันนี้ก็ถือว่าไม่ เอ๊ะ หมดเวลาการแข่งขันบ่แม่นบ่ ร้อยนะครับ คำคุณคูณ
สวยเนาะรถเพิ่นแหม แต่ละคันแหม
รถหรือว่านางงามนางอันนางฟ้อน
ร ถ
บ่แม่นนางฟ้อนบ่
นั่งพ่อนางงามอยู่รถก็งามครับพี่น้อง กองยาวกับตีมวนครับ
เออ
กองยาวตีมวนครับพี่น้อง
บ่อยู่นี่บ่อยู่นี่มาแบบว่ามาเบิ่งเพิ่นหรือว่ามาเบิ่งนางฟ้อน
มาเบิ่งองค์รวมครับ
โอ้องค์รวม
ครับองค์รวมหมดทุกอย่าง
<laughs>
เอาก็ รถก็งาม นั่งล่ำกันงามกันงาม
โอ้
กองยาวกับตีมวนครับพี่น้อง
เอาตรงๆกับมาโฟกัสนางงามล่ะ
เอาก็
นางรำล่ะ
ภาพรวมไง
นะครับ ถ่ายรูปกันเดี๋ยวเราจะมูฟนิดนึงนะมูฟจะมูฟนิดนึงจังหวะนี้ ให้ผู้ใหญ่เพิ่นเคลียร์พื้นที่นะครับไป
รับมอบ
เจ้าของซ่องมาแล้ว
รับมอบ สวัสดีครับพี่น้องครับ
เจ้าของซ่องมาท่วงแล้วหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวพอดีที่พี่สักขออนุญาตไปตัดริบบิ้นจังหน่อย
<laughs> เบยได้รับเกียรติแล้วนี่ ผู้มีเกียรติ เกียรติผู้มีเกียรติ
ตอนนี้ รถก็มาฮอดแล้วนะครับผมตอนนี้ ตัวเฮาฮักกะมาครับ ตัวเพิ่นมาฮอดแตะโดนแล้ว
คลิปที่2เลยนี่คลิปที่2เลยนี่
คลิปที่2แล้วครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็บ้านฮอดอยู่
ถ้าเราหอดอีก 2นาทีครับ
ครับ
อลังการ
อลังการงานสร้าง
อลังการงานสร้าง
งาน ทางฝุ่นกับต้องเขาโฮมเด้ตากแดดมาโดนแล้วนะ จะรีบตนนะ ทีมงานกวางเงา ห่อนนะครับตอนนี้เขาก็อยู่ในโฮมนะ
อะไรครับ
โทษนะครับหนึ่งสองสามครับรูปหนึ่งครับหนึ่งสองสามโอเคครับ
กล้องนี้ครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ทางสูง
กล้องนี้ครับกล้องนี้นะครับ
เดี๋ยวเราได้พี่
หนึ่งสองสาม
แดด
หนึ่งสองสาม
แดดแห้งจัด
ครับ
อะไรลูกพี่ จักแล้วผมอยู่ที่ผมจัก
เสร็จสิ้นนะครับเสร็จสิ้นพิธีการ
คลิปใช้ลูกพี่
5 คัน
บัว
5 คัน
อีกหน่อยจะถ่ายอยู่ซึ่ง ของพี่มันซึ่งเขาไกล เดี๋ยวว่าท่านไป
เพิ่นเข้าห่มแล้ว นะครับ บรรเลงบรรเลงเอาสองคนนี่คือบ่เข้าห่ม บ่เข้าห่มน้ำเพิ่นบ่ครับ นะ บ่เข้าห่มสองคนนี่ โอ้ยบ่ฮ้อนบ่ เนาะเห็นว่าก็ได้
โอเคโอเคครับเจ้า เอามา
เอาจั่งใดครับคลิปนี้
เอาละครับ พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งประมาณนี้นะครับเดี๋ยวยังไงพอกันคลิปหน้าครับพาพี่น้องมาเบิ่ง ไปแล้วครับสวัสดีครับ